สวัสดีครับพบกับช่องเป้ ซาวด์กันอีกแล้วนะครับ เมื่อนี้ซีมา เปิดเครื่องเสียงบ้านๆให้ฟังกันอีกแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ ไม่ท่าดานะครับ ราคาที่ปัจจุบันนะครับประมาณหกร้อยนะครับผมขายสามร้อยรวมส่งครับตัวนี้ Power Amp นะครับ Power Amp รถยนต์นะครับเอาไปครับกลาง นะครับครับทราบใดนะครับ Power Amp C Channel ครับ คาร์ดี C Channel Platinum นะครับตัวนี้ผมซื้อมาพันห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมขายแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยรวมส่งนะครับขอค่าส่งแค่หนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับ หรือ ลดให้ก็ได้ครับห้าสิบบาทนะครับพันห้าสิบบาทก็ได้ครับนี่ แล้วก็ปีครับ ปี เจ็ดแบนนะครับนี่ สวยๆด้วยนะครับสภาพก็ยังใหม่ๆอยู่ อาจมีรอยนิดนึงสามร้อยรวมส่งครับตัวนี้ ลดให้ได้นะครับสามร้อยรวมส่ง นี่ครับ สาย Speakon นะครับ เอ็ก แอล อาร์ Spec โอ้สาย เอ็ก แอล อาร์ ครับมันเป็นสาย Speakon นะครับสาย เอ็ก แอล อาร์ สิบเซนครับ นี่ครับสิบเซน มีสิบเซนนะครับกองนี้เมาส์ไปเลยหารอยร่วมทรงครับ มิกท่าดานะครับ มิกท่าดาสองพันสองรวมทรงครับลดให้พิเศษ สองพันหนึ่งรวมทรงก็ได้ครับเอา ไปฟังเสียงกันมาครับ
ใช้พอเมาเสียงลำไปส่งใช้พอเมาเสียงลำไปส่งให้น้องกลับขึ้นทงขึ้นมาหาหาจะมามาหากันเดี๋ยวตอนนั้นเราเป็นหนึ่งในใจมองไปมาป่าเดี๋ยวผู้ดี ผู้ดี น้องเป็นอาย น้องเป็น อาย
เดี๋ยวเบสกันอีกน้อยนึงครับ
อดีตทางมาสาวครูไอจนทนได้บอ จัดไปยาวๆครับไปห่างมาเสน่ห์